นี่ดูครับ ตะเพียนเนี่ย เหยื่อของเรา เวลาผสมน้ำก็ค่อยๆใส่ก่อนนะครับ เนี่ย แล้วก็คนเลย น้าเก่งจะตกเป็นแบบนวดนิ่มนะ แตกตัวของเหยื่อนะ น่ะ แตกตัวดีมาก หมดเวลาแล้วครับ ส่งงาน เหยื่อต้าหลัว เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ครับ บ่อหนองตะคง เดี๋ยวมาดูผลงานเหยื่อตกปลานิลต้าหลัวครับ วันนี้ โอ้โห ไม่ใช่กินแค่ปลานิลนะครับ ดูตะเพียน โอ้ ดูจากมือผมอะ ดูปลานิลเนี่ย ปลานิลก็กิน โอ้โห ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ดูครับ ตะเพียนกับเหยื่อตัวนี้เลย กินทุกปลาครับ